สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นคำถามที่น่าจะคาใจใครหลายคนเลย
ใช่เลยครับ
ว่าทำไมบางทีคนที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย กลับไปได้ไกลกว่าคนที่มีพรสวรรค์ซะอีกคะ ถ้าพรสวรรค์มันไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุด แล้วอะไรกันแน่คือตัวตัดสิน
เป็นคำถามใหญ่เลยครับ ซึ่งหนังสือ Hidden Potential เมื่อคนธรรมดาจะคว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของ Adam Grant เนี่ย เขาพยายามจะทลายความเชื่อเดิมๆของเราลงไปเลย
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ
เขาบอกว่ากุญแจสำคัญมันซ่อนอยู่ในที่ที่เรามักจะมองข้ามไปเสมอเลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเกากันแบบลึกๆเลย
เยี่ยมเลยค่ะ และเพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าของผลงานนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Adam Grant สุดยอดนักคิดที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับผม
แปลเป็นไทยโดยคุณนิติชนภัณฑรักษ์ และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์คุณภาพอย่าง WeLearn หรือ WeLearn ค่ะ
ของเราวันนี้ไม่ใช่การมาเล่าย่อๆนะครับ แต่คือการมาช่วยกันสกัดเอาแก่นความคิดที่ทรงพลังที่สุด มาวิเคราะห์กันแล้วก็ต่อยอด
เพื่อจุดประกายให้อยากไปหาอ่านฉบับเต็มกันต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ภาคแรกของหนังสือเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งมันเริ่มจากข้างในตัวเราล้วนๆเลย ก็คือเรื่องของอุปนิสัยหรือ character
ครับ
จุดเปิดของ Adam Grant น่าสนใจมาก เขาบอกว่าสังคมเราบูชา cognitive skills หรือพวกทักษะเชิงความรู้ ความฉลาดทางสติปัญญามากเกินไป
ใช่ครับ เหมือนเราถูกสอนมาตลอดว่า ต้องเก่งเลข เก่งการเงิน เก่งเขียนโค้ดถึงจะรอด
ใช่ใช่
แต่ในหนังสือมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่แบบตบหน้าความเชื่อนี้แรงมาก เขาไปทดลองกับผู้ประกอบการ 1,500 คนในแอฟริกาตะวันตก แบ่งเป็น 2 กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกส่งไปเข้าคอร์สธุรกิจแบบเข้มข้นเลย การเงินการตลาดจัดเต็ม อีกกลุ่มกลับส่งไปฝึกทักษะด้านอุปนิสัย
อุปนิสัยเหรอคะ เช่นอะไรบ้าง
ก็เช่น ความมุ่งมั่น วินัย ความกล้าที่จะลุย อะไรทำนองนี้ครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือนกลุ่มแรกน่าจะชนะใส ๆ เลยนะ ได้ความรู้ธุรกิจไปตรง
กลับกันเลยครับ ผลปรากฏว่าในเวลาแค่ 2 ปี กลุ่มที่ฝึกอุปนิสัย มีกำไรโตขึ้นเฉลี่ยถึง 30%
ๆ โอ้โห 30%
ซึ่งมากกว่ากลุ่มที่เรียนทักษะธุรกิจโดยตรงถึง 3 เท่าเลยครับ
จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย แสดงว่าความอึดความมีวินัยมันเอาชนะความรู้ในตำราได้ขาดลอยขนาดนี้
มันน่าทึ่งล้าครับ
นี่คือข้อคิดแรกที่ทรงพลังมากเลยนะคะ Adam Grant บอกว่าศักยภาพที่แท้จริงของเราไม่ได้วัดจากจุดสูงสุดหรือพีคที่เราไปถึง
ครับ
แต่มันวัดจากระยะทางที่ปีนป่ายขึ้นมา หรือ distance climbed ต่างหาก
ใช่เลย คนที่เริ่มจากศูนย์แต่ดิ้นรนจนมาถึง 10 อาจจะมีศักยภาพซ่อนอยู่สูงกว่าคนที่เริ่มจาก 9 แล้วสบายๆไปถึง 11 ก็ได้ คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะสร้างอุปนิสัยที่แข็งแกร่งนี้ได้ยังไง
นั่นสิคะ
ข้อแรกที่หนังสือเน้นย้ำเลยคือ เราต้องกล้าที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สบายตัว หรือ embrace discomfort
พอพูดถึงคำว่าไม่สบายตัวหรือออกจาก comfort zone เนี่ย มันมีเส้นบางๆคั่นอยู่กับ hustle culture ที่นำไปสู่การ burnout หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หนังสือไม่ได้บอกให้เราทำงานหนักแบบไร้จุดหมายนะ แต่ชี้ให้เห็นว่าความไม่สบายตัวในที่นี้คือสัญญาณของการเรียนรู้ครับ
สัญญาณของการเรียนรู้
ใช่ครับ เวลาเราทำอะไรที่สบายๆ คล่องๆ มันเป็นแค่การทำซ้ำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันยาก มันฝืน นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าสมองกำลังสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ หรือกำลังเติบโตจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่ความทรมาน แต่เป็นความท้าทายที่พอดีพอดี แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างคะ
เคล็ดลับที่ทำได้ทันทีเลยนะครับ คือ จงเริ่มก่อนที่จะพร้อม start before you feel ready
เริ่มก่อนพร้อม
ใช่ครับ หนังสือยกตัวอย่างการเรียนภาษาใหม่ คนที่เก่งเร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่นั่งท่องไวยากรณ์จนเป๊ะ แต่คือคนที่กล้าพูดผิดผิดถูกถูกๆในที่สาธารณะตั้งแต่วันแรกเลย ยอมหน้าแตก ยอมไม่สบายตัว
เพื่อให้ได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง นึกถึงอีกตัวอย่างในเล่มเลยค่ะที่ทรงพลังมาก เรื่องการสอนละครด้นสดหรือ improv comedy
อ่าใช่เลยครับ
เขาพบว่ากลุ่มนักเรียนที่พัฒนาเร็วที่สุด คือกลุ่มที่โค้ชสั่งให้ตั้งใจเล่นมุกแปลกไปเลย
ตั้งใจแป๊กเลย หัวเราะ
เพราะมันเป็นการทลายกำแพงความกลัว พอความกลัวหายไป ความคิดสร้างสรรค์มันก็พรั่งพรูออกมา
การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนี้นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่สำคัญมากครับ นั่นคือการทลายลัทธิสมบูรณ์แบบ หรือ dethroning perfectionism
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ หนังสือไม่ได้บอกว่า perfectionism คือการตั้งมาตรฐานสูงไปนะ แต่บอกว่ามันคือเกราะป้องกันความล้มเหลว ที่เปราะบางที่สุดต่างหาก
เกราะที่เปราะบาง ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันเป็นยังไง
คือเรามัวแต่ใช้เวลาขัดเกราะให้มันเงาวับ เช่น แก้รายงานหน้าแรกซ้ำๆเป็น10 10รอบ จนเราลืมฝึกใช้ดาบจริง ๆ พอต้องลงสนามจริง เราเลยสู้ใครไม่ได้
เพราะไม่มีผลงานอะไรออกไปเลย
แล้วเราจะทลายเกราะนี้ได้ยังไงคะ
หนังสือเสนอ2เคล็ดลับที่ใช้ได้จริงครับ 1 คือ ตั้งงบประมาณความผิดพลาด หรือ mistake budget
งบประมาณความผิดพลาด
ครับ แทนที่จะตั้งเป้าว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ให้ตั้งเป้าไปเลยว่า เดือนนี้จะลองทำพลาดในเรื่องใหม่ๆ สัก 2-3 เรื่อง เพื่อบังคับให้ตัวเองได้เรียนรู้
ให้ชินกับความล้มเหลว
ใช่ครับ 2 คือ รู้จักแนวคิดวาบิซาบิของญี่ปุ่น ที่ชื่นชมความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องตั้งเป้าว่างานชิ้นแรกต้อง100%เอาแค่ดีพอรับได้ก่อน
Perfectly acceptable.
ใช่ แล้วค่อยๆ พัฒนาต่อยอดไปทีหลัง เหมือนให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะ การพยายามทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยคนเดียวตลอดเวลา ก็เหมือนการสร้างตึกสูงโดยไม่มีนั่งร้าน ไม่นานก็คงพังลงมา
นั่นแหละครับ คือสะพานที่เชื่อมเราไปสู่ภาคที่ 2 ของหนังสือได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
อ๋อ
เพราะการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สบายตัวเพียงลำพัง คือสูตรสำเร็จของความท้อแท้ เราจึงต้องการสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างค้ำจุน หรือที่หนังสือใช้คำว่า scaffolding เนี่ยแหละครับ
Scaffolding หรือนั่งร้านก่อสร้าง มันคือระบบสนับสนุนที่จะมาช่วยพยุงเราในวันที่เรากำลังไม่สบายตัว
จากภาคแรกนั่นเอง
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ทลายความเชื่อเรื่อง self-made man หรือคนที่สร้างตัวเองขึ้นมาโดยลำพังได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เขาบอกว่ามันไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงครับ และการขอความช่วยเหลือไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ
อืม
มันเกิดเป็นสมการที่ทรงพลังมากครับ คือความไม่สบายตัว บวกกับโครงสร้างค้ำจุนที่ดี จะเท่ากับการเติบโตหรือ growth
แต่ถ้ามีแค่ความไม่สบายตัวอย่างเดียวล่ะคะ
ผลลัพธ์ก็คือการพังทลายหรือ burn out ครับ
แล้วนั่งร้านที่ดีที่สุดคืออะไรคะ ใช่เพื่อนๆเยอะๆหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณครับ แต่เป็นเรื่องคุณภาพ ในหนังสือบอกว่า ชีวิตเราจะเจอคน 3 ประเภท
3 ประเภท
ครับ คือนักวิจารณ์หรือ critic ที่เห็นแต่จุดอ่อนคอยโจมตีเรา
อือฮึ
2 คือเชียร์ลีดเดอร์ที่เห็นแต่จุดแข็งคอยเฉลิมฉลองอย่างเดียว
และ 3 คือ
โค้ชหรือโค้ชคือคนที่จะเห็นศักยภาพของเรา และช่วยให้เรากลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นครับ
ปัญหาก็คือเรามักจะติดอยู่กับ 2 ประเภทแรกใช่ไหมคะ ไม่เสียเวลารับมือกับนักวิจารณ์ก็ไปล้อมรอบตัวเองด้วยเชียร์ลีดเดอร์
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันสบายใจดีนะ แต่สุดท้ายอาจจะไม่ทำให้เราเติบโตไปไหนเลย
ถูกเผงเลยครับ คนที่เราต้องการจริง ๆ เพื่อการเติบโตคือโค้ช ดังนั้นภารกิจของเราคือการตามหาโค้ชที่ไว้ใจได้
แล้วโค้ชที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในโลกครับ แต่ต้องมี 3C คือ care ห่วงใยและหวังดีกับเราจริง ๆ credibility มีความน่าเชื่อถือในเรื่องนั้นๆ และสุดท้าย familiarity คือรู้จักเราดีพอที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะกับเราจริง ๆ
และเมื่อเราเจอโค้ชคนนั้นแล้ว วิธีการสื่อสารก็สำคัญมาก ในเล่มมีเทคนิคหนึ่งที่หนูว่าเปลี่ยนเกมได้เลย
เทคนิคการขอคำแนะนำ advice แทนการขอ feedback ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้เปลี่ยนมุมมองไปตลอดกาลเลย เพราะมันเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกประเมินไปเป็นเพื่อนร่วมทีมในทันที
ขยายความได้ดีมากครับ เพราะเวลาเราขอ feedback เช่น งานชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ มันคือการพูดถึงอดีต
อืม
คนฟังจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้พิพากษา แล้วสมองเราจะเข้าโหมดป้องกันตัวทันที
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น
แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามเป็น ถ้าจะให้งานชิ้นนี้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ มันคือการพูดถึงอนาคต และเชิญชวนให้อีกฝ่ายมาร่วมแก้ปัญหากับเรา
สมองก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดเรียนรู้โดยอัตโนมัติ
ใช่ครับ
มันคือการเปลี่ยนจากช่วยตัดสินใจหนูหน่อย เป็นช่วยหนูคิดหน่อย ซึ่งทรงพลังกว่ามาก แต่หนังสือไม่ได้หยุดแค่นั่งร้านที่มาจากคนอื่นใช่ไหมคะ ยังมีนั่งร้านอีกแบบที่เราสร้างได้เอง
ใช่ครับ และอาจจะเป็นนั่งร้านที่แข็งแรงที่สุดด้วย นั่นคือการพลิกบทบาทจากผู้เรียนไปเป็นผู้สอน หรือที่เรียกว่า tutor effects ครับ
Tutor Effect
ครับ เพราะวิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การนั่งฟัง แต่คือการลุกขึ้นไปสอน หรืออธิบายให้คนอื่นฟัง
นึกถึงตอนเรียนมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เวลาจะสอบทีไรวิธีที่ดีที่สุด คือจับกลุ่มติว แล้วอาสาเป็นคนอธิบายเรื่องยากๆให้เพื่อนฟัง
ใช่เลย
<laughs> ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันคือ tutor effect แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเราคือคนที่เข้าใจเรื่องนั้นดีที่สุดในกลุ่ม
นั่นคือกลไกของมันเลยครับ การสอนจะบังคับให้เราต้องทบทวนความรู้ให้แม่นยำ ย่อยเรื่องซับซ้อนให้ง่าย แล้วมันจะเผยให้เห็นช่องโหว่ในความรู้ของเราเอง
ถ้าเราอธิบายให้คนอื่นไม่เข้าใจ ก็แปลว่าจริง ๆ แล้วเราเองก็ยังไม่เข้าใจมันดีพอ
ถูกต้องครับ การลุกขึ้นมาสอนคนอื่นนี่แหละ คือการสร้างนั่งร้านที่ดีที่สุดให้ตัวเอง และในขณะเดียวกัน มันก็คือการสร้างนั่งร้านให้คนอื่นด้วย ซึ่งมันนำเราไปสู่ภาพที่ใหญ่ที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลย
ภาพที่ใหญ่ขึ้นหมายความว่ายังไงคะ
คือต่อให้เราและคนรอบข้างเราแข็งแกร่งแค่ไหน มีอุปนิสัยที่ดี มีโค้ชคอยประคอง แต่ถ้าทั้งหมดนี้ไปอยู่ในระบบที่เป็นพิษ ทุกอย่างก็พังลงมาได้อยู่ดี
อ๋อ
ซึ่งนี่คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดครับ ภาคที่ 3 เรื่องระบบหรือ systems
เข้าใจแล้วค่ะ คือเราพัฒนาตัวเองแล้ว เรามีคนช่วยแล้ว แต่ถ้าเราดันไปอยู่ในองค์กรที่เน่าเฟะหรือสังคมที่ไม่ให้โอกาสล่ะ มีคำพูดหนึ่งในเล่มที่หนูว่ามันเจ็บปวดแต่จริงมากคือ
พรสวรรค์น่ะกระจายตัวอยู่ทั่วไป แต่โอกาสไม่ใช่
ใช่เลยค่ะ Talent is evenly distributed, but opportunity is not.
มันสะท้อนภาพระบบที่ล้มเหลวได้ชัดเจนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาที่คัดคนจากเกรดอย่างเดียว หรือองค์กรที่เต็มไปด้วยการเมือง ผู้นำที่ไม่รับฟัง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันบดขยี้ศักยภาพของคนธรรมดาจนหมดสิ้น คำถามคือ แล้วถ้าเราอยู่ในตำแหน่งผู้นำเราจะทำอะไรได้บ้าง
จะทำอะไรได้บ้างคะ
หนังสือแนะนำให้เปลี่ยนโครงสร้างองค์กรจากบันได หรือ corporate ladder ที่แข็งทื่อ ไปเป็นโครงข่ายหรือ lattice system ที่ยืดหยุ่นกว่าครับ
ทำไมโครงข่ายถึงดีกว่าบันไดคะ
เพราะบันไดมันบังคับให้เราโตในแนวตั้งสายเดียวเท่านั้น ถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณก็ต้องไต่เต้าไปเป็น Senior Programmer
อือหือ
แต่ในองค์กรแบบโครงข่าย จะอนุญาตให้คุณเติบโตในแนวข้างได้ด้วย เช่น ย้ายไปเรียนรู้งานอื่นชั่วคราว หรือทำโปรเจกต์ข้ามสายงาน มันเปิดโอกาสให้คนได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี
แล้ววิธีการที่จะสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมาได้ คือต้องเปลี่ยนวิธีมองคนตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ หนังสือบอกให้เลิกยึดติดกับวุฒิการศึกษา หรือประสบการณ์บนหน้ากระดาษ
ใช่ครับ
แล้วหันมาให้ความสำคัญกับ degree of difficulty หรือระดับความยากลำบากที่คนคนนั้นผ่านมา
ใช่เลย นี่คือการเชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดระยะทางที่ปีนป่ายขึ้นมาในภาคแรกนั่นเอง
อ๋อ
หนังสือยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างเด็กเกรด 4.0 ที่มีพร้อมทุกอย่างกับเด็กเกรด 3.0 แต่ต้องทำงานส่งตัวเองเรียน แล้วก็เป็นคนแรกของครอบครัวที่เข้ามหาวิทยาลัยได้
ระบบส่วนใหญ่มักจะเลือกคนแรก
แน่นอนครับ แต่ Adam Grant บอกว่า คนหลังอาจจะมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เช่น ความอึด ความมุ่งมั่นสูงกว่าอย่างมหาศาล
มันคือการเปลี่ยนวิธีคัดเลือกคน จากการดูแค่ผลลัพธ์สุดท้าย ไปสู่การดูกระบวนการและเรื่องราวเบื้องหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบที่ดีต้องมองให้เห็น
ครับ
และมันก็นำไปสู่แนวคิดสุดท้ายที่หนูว่าทรงพลังสุดๆ ในเล่มเลยค่ะ
นั่นคือการถามตัวเองว่า เราจะเป็นบรรพบุรุษที่ดี Good Ancestors ได้อย่างไร
ใช่ค่ะ หนังสือบอกว่ามันสำคัญกว่าการเป็นลูกหลานที่กตัญญูซะอีกนะ
อ๋อ ครับผม
คือแทนที่จะแค่ทำตามสิ่งที่คนรุ่นก่อนทำมาเป๊ะๆ ให้เราคิดกลับกันว่าเราจะเปิดประตูโอกาสอะไรใหม่ๆ ไว้ให้คนรุ่นหลังหรือคนอื่นๆ ในสังคมที่ถูกมองข้ามได้บ้าง
แต่มันก็ท้าทายมากนะครับ การเป็นบรรพบุรุษที่ดีอาจจะหมายถึงการต้องตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีใครชอบในปัจจุบัน แต่จะส่งผลดีในระยะยาว
ซึ่งมันสวนทางกับธรรมชาติขององค์กรส่วนใหญ่ที่มองแค่ผลประกอบการรายไตรมาส
ถูกต้องเลยครับ
แต่หนูว่านี่คือการเชื่อมโยงทั้ง 3 ภาคเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ยังไงครับ
การเป็นบรรพบุรุษที่ดีก็คือการลงมือสร้างระบบที่ยุติธรรมขึ้น ภาค 3 คือการอาสาไปเป็นนั่งร้านหรือโค้ชให้กับคนอื่น ภาค 2 และคือการแสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยของการเป็นผู้ให้ที่กล้าทำในสิ่งที่ไม่สบายตัวเพื่อส่วนรวม
โอ้โห เชื่อมโยงได้สุดยอดมากครับ เมาส์กันเพลินเลย ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญ 3 ข้อจาก Hidden Potential ที่เราคุยกันวันนี้ ข้อแรกเลยคือ ศักยภาพที่แท้จริงมาจากอุปนิสัยที่เราสร้างขึ้นไม่ใช่พรสวรรค์
โดยเฉพาะความกล้าที่จะไม่สบายตัวและไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ 2. เราเติบโตคนเดียวไม่ได้ เราต้องการโครงสร้างค้ำจุน หรือนั่งร้านที่ดี โดยเฉพาะการมีโค้ชที่ไว้ใจ และรู้จักวิธีขอคำแนะนำที่นำไปสู่การพัฒนา
ไม่ใช่แค่ feedback ที่ทำให้เราตั้งรับ
ใช่เลย
และ 3 เราต้องไม่หยุดแค่การพัฒนาตัวเอง แต่ต้องช่วยกันสร้างระบบที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาที่ถูกมองข้าม ได้มีที่ยืนและได้ฉายแสงในแบบของพวกเขาครับ
และต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ยังเป็นแค่น้ำจิ้มที่เราสกัดมาตีความและต่อยอดในสไตล์ของรายการเราเท่านั้น
ใช่เลยครับ ในหนังสือฉบับเต็มยังมีกรณีศึกษา งานวิจัยและเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอีกมหาศาล ที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนและลึกซึ้งกว่านี้อีกหลายเท่าตัว
จุดประสงค์ของเราคือการจุดประกายให้อยากไปอ่านต่อ ไม่ใช่การทำมาเพื่อทดแทนหนังสือนะครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าโดนใจ เราขอสนับสนุนให้ทุกคนไปอุดหนุนหนังสือฉบับเต็มที่เป็นลิขสิทธิ์แท้
เพื่อให้ได้ครบทุกอรรถรสและยังเป็นการให้เกียรติผู้สร้างสรรค์ผลงานด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณหนังสือดีๆ เล่มนี้อีกครั้งครับ Hidden Potential เมื่อคนธรรมดาจะคว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขียนโดย Adam Grant แปลโดยคุณนิติ ชนภัณฑารักษ์ และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์ไปหาซื้อกันได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยครับ
สำหรับวันนี้ขอปิดท้ายด้วยประโยคที่หนูชอบที่สุดในเล่มนะคะ ศักยภาพที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจุดสูงสุดที่ไปถึง
แต่วัดจากระยะทางที่ปีนป่ายขึ้นมาต่างหาก
หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดไปปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเองและคนรอบข้างนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคู่หู AI ลาไปก่อนครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ